เช้าครับ ตอนนี้ผมก็ตื่นเช้าเป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 7:30 นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันนะครับ แล้วก็ เตรียมตัวเที่ยวน้ำตกนะครับ นี่นะฮะลองชมบรรยากาศด้านหลังนี่นะครับ เนี่ยหมอกลงนะฮะสวยงามเย็นสบาย นะครับ ส่วนที่พักเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นแบบว่า โบราณโบราณนะครับ ออกแบบแนว เหมือนกับแอนทิกหน่อยๆนะครับ นะฮะหมอกสวยงาม เตรียมตัวไปทานข้าวครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Kalandula Village นะครับนี่นะฮะชื่อหมู่บ้านชื่อเดียวกับน้ำตกเลยนะครับ จะเห็นว่าหมู่บ้านมีสีสันสวยงามนะครับ นะฮะแล้วก็ธงเลือกตั้งก็ยังมีอยู่ทั่วไปนะฮะ อันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขานะฮะ เขาจะเนี่ยฮะแบกของไว้บนศีรษะแบบนี้นะครับ เวลาไปไหนมาไหนนะฮะ ครับผมก็ซื้อเบียร์3ขวดนะครับ50 500นะครับหาร10เนี่ยก็ตกไม่ถึง50บาทเพราะต้องหาร12ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ถึง50บาทแต่ได้เบียร์3ขวดนะฮะแล้วก็เรามาดูตู้แช่เขานะครับนี่ฮะอุ้ยมีขาอะไรด้วยก็ไม่รู้ครับนี่ฮะ มีขาอยู่ในตู้แช่ด้วยเราจะกล้ากินน้ำเขาไหม นี่ฮะ ก็มาถึงแล้วนะครับนี่นะครับด้านหลังเราได้ยินเสียงไกลๆนะครับมีไอน้ำลอยขึ้นมานะฮะนี่ก็คือน้ำตก Kalandula นะครับซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับมีความสำคัญมากคือใหญ่เป็นอันดับ2ของ Africa นะครับรองจากน้ำตกวิกตอเรียนะครับที่แซมเบียกับซิมบับเวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ angola นะครับสำหรับน้ำตกแห่งนี้นะครับการเดินทางมาค่อนข้างจะลำบากมากๆเลยนะครับผมต้องมาลงที่ลูอันดานะครับที่ angola นะครับอุ้ยตัวอะไร <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเดินทางมาที่นี่นะครับใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงครึ่งถึง 6-7 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าสภาพถนนเป็นยังไงครับแต่เมื่อวานก็ถือว่ามีถนนซ่อมพอสมควรแล้วก็มาถึงจนมืดเลยนะครับ เรามาที่เมืองมูรันจีนะครับเมืองมูรันจีเนี่ยนะครับอยู่ทางฝั่งของตะวันออกของลูอันดานะครับแล้วก็มาที่หมู่บ้านที่ชื่อเดียวกับน้ำตกนะครับก็คือหมู่บ้านลูอันดาที่นี่นั่นเองนะครับเมื่อคืนผมก็พักค้างคืนอยู่ที่ เป็นคล้ายๆรีสอร์ทเล็กๆนะครับสวยงามนะฮะที่เราได้เห็นไปอันนั้นก็คือเป็นรีสอร์ทที่หมู่บ้านลูอันดานะครับตอนนี้เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันครับว่าความยิ่งใหญ่ของน้ำตกนี้จะประมาณไหนนะครับน้ำตกนี้เนี่ยนะครับก็ อยู่ตรงเนี่ยฮะใกล้ๆตรงนี้แหละครับ เรากำลังจะเดินเข้าดูอุ้ยมีกิ้งก่าเยอะเลยครับ ตรงนี้ครับ นี่แหละครับ นี่นะฮะเดี๋ยวดูนะครับน้ำตกอุ้ยมีกิ้งก่าเยอะเลยครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนี่ฮะกิ้งก่าหน้าตาไม่เหมือนบ้านเราสำหรับน้ำตกแห่งนี้นะครับ ก็มาจากแม่น้ำที่ชื่อว่าแม่น้ำลูคาร่านะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวมากๆนะครับเขาบอกว่าผ่านถึง 3 จังหวัดนะฮะระยะนี่คือทางไกด์ผมเนี่ยเขาก็ไม่ทราบว่าระยะเท่าไหร่แต่ว่ายาวมาก แล้วก็เป็นแม่น้ำที่ทำให้เกิดน้ำตกแห่งนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตื่นเต้นครับกำลังจะได้เห็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของ Africa แล้วนะครับ ได้ยินเสียงมาแล้วครับ มาถึงแล้วครับ ว้าวโอ้ยตื่นเต้นมากครับ น่ากลัว ตรงนี้เดินมาตรงหน้าผาเลยครับ ว้าเสียว <laughs> so scary yeah. นี่ฮะชมความยิ่งใหญ่สวยงามของน้ำตกแห่งนี้ครับ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะฮะน้ำตก Kalandula นะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของ Africa นะครับลองชมความสวยงามด้านหลังผมนี่นะฮะนี่นะครับ การเดินทางมายากมากๆนะครับ น้ำตกนี้อยู่ในประเทศ angola นะครับ เป็นน้ำตกที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของ Africa เลยนะครับรองจากน้ำตกวิกตอเรีย ผมเคยไปแล้วนะน้ำตกวิกตอเรียที่แซมเบียกับซิมบับเวนะครับ ที่นี่นะครับเดินทางมาค่อนข้างจะยากนะครับ ก็คือเราต้องลงที่ลูอันดานะครับ เมืองหลวงแล้วก็มาที่เมืองมูลันจีแห่งนี้นะครับ แล้วก็มาที่หมู่บ้านที่ชื่อว่าลูอันดาชื่อเดียวกับน้ำตกนะครับสำหรับน้ำตกนี้นะครับ ก็เป็นน้ำตกที่มาจากแม่น้ำที่ชื่อว่ารูคาร่านะครับ แล้วก็ไหลลงมานะครับ เป็นแม่น้ำสายยาวผ่าน 3 จังหวัดนะครับ แล้วก็มาเกิดเป็นน้ำตกแห่งนี้นะครับนี่นะครับ เป็นน้ำตกที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ กินพื้นที่กว้างนะครับ มองลงไปด้านล่างนี่น่ากลัวมากๆเลยนะครับนี่ฮะน้ำกระทบสู่พื้นนะครับ เกิดเป็นไอขึ้นมาสวยงามมากๆเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามาเที่ยวที่ angola ต้องมาที่นี่ครับ
Olá!
Where you come from?
Yeah, vim passear.
Vim passear?
Sim, também vim passear.
Ah, okay.
Vim conhecer.
Okay.
É muito, muito bonito.
<laughs>
<laughs>
Beautiful. That time.
Yeah.
Thank you. Thank you.
Ok.
อันนี้เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ แต่ผมเข้าใจว่าก็สวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะอันนี้เป็นคนประเทศเขานะฮะน่ารักนะฮะเดี๋ยวผมเดินไปตรงนี้ ตรงนี้น่ากลัวมากเลยนะครับ เรามองไปด้านล่างตรงนี้เป็นน้ำตกเลยนะฮะถ้าช่วงน้ำหลากนี่ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของน้ำตกนะ มองลงไปด้านหลังนี่เราเห็นน้ำตกนะฮะแล้วมองลงไปด้านล่างก็มีน้ำไหลผ่านเท้าเราด้วยนะครับ นี่ก็คือแม่น้ำรูคาร่านะครับ นี่นะครับเป็นแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่งของประเทศ angola เลยนะฮะ ก่อนที่จะ มาผ่านหน้าผานี้กลายเป็นน้ำตก นี่ฮะแล้วน้ำตกก็ อยู่ตรงด้านหน้านี่แหละครับ เขาเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ เป็นบ้านที่ทำจากจะเรียกว่าดินหรืออิฐก็ได้นะครับ เอามา ก่อนะฮะหลังคาเป็นแบบมุงคล้ายๆเป็นฟางแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตลาดนะครับ มีขายอยู่ไม่กี่อย่างเอง ตอนนี้ผมก็มาถึงนะครับในอีกโรงแรมหนึ่งครับ ซึ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกนะครับเนี่ยฮะได้ยินเสียงน้ำตกตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เดินทางมาไกลมากเลยครับ โอ้โห ดูเหมือนคนละฝั่งแบบแต่ใกล้มากนะฮะ แต่ว่า เดินทางมาใช้เวลาอยู่ครับ เกิน 45 นาที ว้าว ครับนี่คือวิว อีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมนะครับ เมื่อสักครู่เราอยู่ฝั่งนู้น นะฮะเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่เราถ่ายรูปกัน ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งใช้เวลานานพอสมควรเลย ฝั่งนี้ก็จะเห็นแผงของน้ำตก นะค่อนข้างกว้างเดี๋ยวเราจะเดินลงไป ตามทางนี้นะครับ โรงแรมนี้นะครับ 400 เหรียญนะฮะ ดูสภาพก่อนนะครับ แต่คือยอมรับว่าวิวเขาดีจริงนะฮะ เพราะว่ามองไปเนี่ย เห็นน้ำตกเลยนะครับ นอนดูน้ำตกได้ทั้งคืนนะครับ แต่ว่า 400 เหรียญกับสภาพแบบนี้นะฮะ 400 เหรียญก็ตีซะประมาณ 15,000 นะครับ นี่นะครับ แอบดูหน่อยนะครับ นะครับ เดินมาตรงด้านหลังโรงแรมนะฮะ นี่มองลงไปนะครับ เห็นน้ำตก นี่ฮะ สวยงามนะครับ ตอนนี้เขาทำบันไดไว้ให้นะฮะ จะต้องมีคนนำเราไปด้วย คนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเดินลงมานะครับ จะบอกว่าทางชันมากเลยนะครับ นะเดินมาสักระยะหนึ่งนะครับ ต้องค่อยๆลง ตอนนี้ผมมีไม้อย่างนี้ด้วยนะครับ มองลงไปข้างล่างนี่ลึกเลยครับ เดี๋ยวไปต่อครับ ครับเดินลงมาระยะหนึ่งนะฮะ ยังต้องลงต่อไปอีกนะครับ ขาลงก็ระวังเข่านะฮะชันมาก แต่ที่กังวลอีกอันคือขาขึ้น เหงื่อตกแน่นอน ชันและสูงมากครับ ตอนนี้เราลงมาถึงจุดด้านล่างแล้วครับ เดินลงมาถึงแล้วนะครับ ด้านล่างน้ำตกนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกถึง ไอ้น้ำที่มัน เข้ามาปะทะเราบวกลมเย็นๆนะครับ จากน้ำตกนะครับสดชื่นมากเลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้อีกหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับ เดินมาใช้ได้เลย ลมเย็นมากเลยครับ เดินลงมาใช้เวลาเกือบ20 นาทีนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ นี่ก็ลงมาถึงข้างล่างนี่แล้วนะครับ ชมด้านหลังผมเลยครับนี่ฮะ โอ้ว้าวน้ำตกนะครับ นะฮะเมื่อคู่เราอยู่ด้านบนนี้นะครับตรงนี้เลยฮะ ตอนนี้เราลงมาด้านล่างครับ ตอนนี้เย็นสดชื่นมากๆเลยครับ นะฮะ สวยงามครับ จริงๆเดินไปตรงนี้อีกนี้มีน้องอยู่ตรงนี้2 คน ฮัลโหล น้องก็โพสท่าให้ด้วยนะ นี่ครับมาถึงแล้วครับน้ำตกลูอันดานะครับของประเทศ angola นะครับใหญ่ที่2นะครับของ Africa ครับ
Joy of our yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No.
ตรงนี้ มุดหน่อย ลื่นๆขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหม ขึ้นยังไง เดี๋ยวลองดูครับเดินเข้ามาใกล้น้ำตกอีกหน่อยนะครับตอนนี้ไอ้น้ำ นะฮะละอองน้ำกระเด็นเต็มหน้าเลยครับแว่นผมตอนนี้ เต็มไปด้วยไอ้น้ำแล้วครับให้ไปดูด้านหลังเนี่ยนะครับ นี่ฮะตอนนี้เหมือนกับว่าลมปะทะไอ้น้ำมาเต็มๆเลยครับ ตอนนี้แว่น เต็มไปด้วยไอ้น้ำครับตอนนี้เย็นสดชื่นมากเลยครับ เดินมาอีกหน่อยนึงนะฮะมองตรงนี้เห็นละอองน้ำนะครับเป็นฝอยปลิวกระจายทั่วไปหมดเลยนะครับ แล้วเราอยู่ตรงนี้รู้สึกถึงความชื้นนะครับ ที่มีของแม่น้ำแห่งนี้นะฮะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมองไม่เห็นรุ้งนะครับ โดยปกติถ้าจะเห็นรุ้งเนี่ยพระอาทิตย์ต้องอยู่หลังเรา แล้วก็ไอ้น้ำอยู่ด้านหน้า สภาพรองเท้าผมครับ ไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> รองเท้าพัง เปียกเปื้อนหมดแล้วครับ ตอนนี้นะครับเขาพามาอีกจุดหนึ่งนะฮะ จุดนี้เขาบอกว่าเล่นน้ำได้เพราะว่าเขาหินมาเรียงแล้วตอนนี้จะเกิดเป็นภูเล็ก ๆ แต่ว่าอย่าหลุดไปตรงนู้นนะครับถ้าหลุดไปตรงนู้นก็คือไปตามกระแสน้ำเลยนะฮะ แต่ผมมองว่าถ้าที่นี่มีพวก rafting น่าจะเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ แต่ว่าคนนักท่องเที่ยวอาจจะมาไม่เยอะเท่าไหร่อย่างที่เรามาตอนนี้นะครับ แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ มีแต่กลุ่มเราแล้วก็เห็นมีอีกสัก2-3คนที่เป็นคนท้องถิ่น นะฮะถ้าหลังจากโควิดเปิดก็อาจจะมีคนมาเที่ยวมากขึ้นนะครับ แต่ angola ก็เป็นประเทศที่เข้ามาไม่ง่ายนะครับเขาเพิ่งเปิดประเทศเมื่อไม่นานนี้ แล้วก็การขอวีซ่าโดยเฉพาะคนไทยคนเอเชียจะยากมากๆครับ นี่ฮะตอนนี้เราลงมา ถึงโซนตรงนี้แล้วนะครับ นี่ฮะมีพูเล็กๆนะครับ ตรงนี้เล่นน้ำได้แต่ก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เพราะน้ำไม่ได้ใส น้ำออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ มานั่งตรงนี้นะครับ เพื่อแช่น้ำในแม่น้ำลูคาร่านะครับน้ำตกอยู่ด้านหลังผมนี่นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาให้ลงเล่นตรงนี้ได้เขาบอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นหินเป็นภูอยู่แต่ว่าผมไม่กล้าเล่นจริงเพราะว่าน้ำมันดูสีแบบคล้ำๆแล้วเราไม่รู้ว่าข้างล่างมันลึกเท่าไหร่หรือมันจะดูดลงไปใต้ก้อนหินนี้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เลยขอแค่แช่เท้านะครับแล้วก็สัมผัสน้ำแม่น้ำลูคาร่าซึ่งเป็นแม่น้ำสำคัญของ angola นะครับ ตอนนี้เย็นสดชื่นสบายมากๆเลยครับ นั่งผ่อนคลายมากๆครับ เรียกว่าเต็มอิ่มเลยนะครับสำหรับน้ำตก kalandula นะครับ ที่ประเทศ angola นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแห่งการใช้พลังงาน thank you ไม้ผมมาแล้วครับ เตรียมตัว ใช้แรงขาลงเนี่ย ตึงเข่า แต่ขาขึ้นเนี่ยอาจจะปวดน่องปวดหน้าขา เดี๋ยวลองดูกันครับ ตอนนี้เราเตรียมพร้อมขึ้นกันแล้วครับ ใช้ได้เลยครับ เป็นอย่างที่คิดขาขึ้น <laughs> โอ้ย ปวดน่องแล้วครับตอนนี้ เหงื่อนองครับ ใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียว นี่แหละครับ ความสวยงามของธรรมชาติ นะฮะก็ลำบากหน่อย ในการมาชม ใกล้ถึงแล้วครับเป็นภายในโรงแรมนะครับที่ เรามาใช้ทางเขาลงนะฮะ ของโบราณโบราณนะครับ เดี๋ยวลงไปดู ข้างล่างนี่นะฮะ นี่วิสิตอะไรเนี่ย นะครับ มีป้ายด้วย ว้าว สวยนะฮะ มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โคลา <laughs> อันนี้เป็นแผนที่ประเทศเขานะครับ มีของโบราณตกแต่งนะฮะ นี่ โชว์ภาพนักท่องเที่ยวนี่เป็นร้านอาหาร อ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ มีแต่กลุ่มเรากลุ่มเดียว แต่ดูเหมือนข้างนอกนี่จะ วิวสวยนะฮะ ว้าวตรงนี้วิวสวยมากครับ เขามีที่นั่งให้ นั่งชมน้ำตกอย่างเต็มๆเลยครับเนี่ยฮะ โรงแรมนี้นะฮะ ว้าวตรงนี้เห็นน้ำตกชัดเลย ผมใส่เสื้อ angola นะครับนี่นะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาสัก ระยะหนึ่งนะครับวูบหลับไปหน่อยหนึ่งนะครับ เรามาถึงหมู่บ้านหนึ่งได้เวลาทานอาหารกลางวันแล้วแล้วเราไปกินข้าวแกงกันครับ ได้เวลาแล้วครับ กลางวันของผมนะครับนี่ฮะ มีอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าน่ากินนะครับเดี๋ยวผมลองชิมให้ดูขอเริ่มจากข้าวผัดก่อนนะครับ ข้าวผัด อร่อยมันๆนะฮะอันนี้ ผัดอะไรไม่รู้แกง อันนี้จะเปรี้ยวๆหน่อย แน่แล้วทีนี้มาถึงปลา น้ำจืด อันนี้เขาทอดแบบข้างนอกกรอบๆด้วยนะฮะ นี่นะครับเนื้อดูใสๆมากเลย ปลาอร่อยครับ แล้วก็อันนี้ อุ้ยสงสัยเครื่องในแน่เลย เป็นเครื่องใน อะไรก็ไม่รู้ เหนียว ขอชิ้นเล็กๆได้แล้วฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นทอดนะฮะ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นเหรอครับหมูสามชั้น มันหอมอร่อยแต่ว่าพยายามทายให้ออกมันเนื้ออะไรอ่ะ หมูเหรอเขาบอกหมูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโคโรซอล
อร่อยดี นี่ก็ลองมาดูนะฮะที่ร้าน ริมทางนะครับนี่นะฮะเขามีอะไรขายบ้าง มีของใช้ต่างๆนะครับสบู่ยาสระผม ยันลูกบอลเลยฮะรองเท้าแล้วก็มีตู้แช่ นี่นะครับอันนี้เราอยู่ที่ เมืองนะครับที่อยู่ริมทางนะครับ ตรงนี้มีกล้วยขาย ด้านหน้านะฮะ นะฮะเป็นเมืองเล็กๆนะฮะระหว่างทางที่เราจะกลับ ลวนด้านะครับ นะฮะ อันนี้เป็นร้านขายของ นี่ฮะคนชีวิตความเป็นอยู่ของคน angola นะครับในต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้นะครับ ซื้อนี่นะครับ กล้วย4ผลนะครับแล้วก็อะโวคาโด2ผลนะฮะ จากร้านตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเขาคิดเงินผมไป600นะครับ600 600ก็ถ้าหาร ประมาณ50บาทนะครับโดยประมาณ50บาท40-50บาทเนี่ยได้แค่นี้เลยครับ นะฮะเดี๋ยว กินระหว่างทางนะครับกินกล้วยระหว่างทาง นี่ฮะอยู่ด้านหน้า ร้านขายของ โอ้ดูรถบัสเขาครับ โอเคได้เวลาเดินทางต่อแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ